นี้เราก็เลยมาเลี้ยงไก่สวยงามบ้างดีกว่า โอ้โหเสียงไก่ร้องมาเลยนะคะ
เออ
เลี้ยงไก่สวยงามนี่เสียงไก่เหรอ
ไก่เหรอนั่นน่ะ เสียงไก่ ใช่เหรอขออีกทีดิ
ไม่รู้ล่ะอ่ะดูดูอุ้ย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก น่ารักมาก
อุ้ย
พูดเลยมากกว่าไก่ล้านตัว
อุ้ยฉันน่าน่ารักจังเลยอ่ะแก
สีขาวจั๊ว น่ารักจริง น่ารักจริง นี่ไปซื้อก็ตรงนี้ได้ ฟาร์มเพาะพันธุ์ไก่สวยงามที่หนองไผ่เพชรบูรณ์ค่ะ เป็นฟาร์มของคุณเกศนภาวิบูลย์สวัสดิ์ เลี้ยงไก่สวยงามไว้สี่สายพันธุ์นะคะ คุณผู้ชมมีอะไรกันบ้าง
เออเออ
มีพันธุ์ซิลกี้อเมริกา มีโปแลนด์ซิลเวอร์เลค
เออ อืม
มีซีไบรท์นะคะ หรือที่เรียกภาษาไทยว่าไก่แจ้สายพันธุ์อังกฤษแบบนี้นะคะ และสุดท้ายเนี่ยชื่อพันธุ์ English Modern Games
อ่าอ่า อุ้ยนี่สวยนี่ สวยดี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 
อุ้ยสวยจริง คุณเอ้ยไม่เคยเห็นไก่สวยขนาดนี้มาก่อนชยาเธอเคยเห็นไหม
ไม่เคย
สวยมากจริง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวนะนี่เสียงไก่สวยงามใช่ไหม อ๋ออันนี้อะไร อันนี้ไก่ไม่สวยงามละ ไก่ไก่ติดเสมหะอยู่ที่คอนะคะ
ครับ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อ่ะ สี่สายพันธุ์นี้นะ ส่งขายที่เพชรบูรณ์กับต่างจังหวัด
เออ
คนเลี้ยงก็สร้างรายได้งดงามมาก ไก่ก็สวยงามมาก คนเอาไปเลี้ยงชื่นใจ
อืม
เพราะไก่ฉันสวยเหลือเกิน คุณเกศนภาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อก่อนเปิดร้านนะคะ ติดสติกเกอร์รถยนต์จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์อย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้าลดลงก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านไม่รู้จะทำอะไร คุยกับสามีเธอ เราจะทำอะไรกันดีละเธอ ไม่มีคนมาซื้อสติกเกอร์เราแล้วอ่ะเธอ
เออ
สามีตอบมาเลยค่ะ ไก่ไงเธอเลี้ยงไก่ไก่สวยงามนะเธอ
อืม
นะถ้าเกิดพี่นามาถามพี่เออย่างนี้
พูดเองก็ตอบเอง
เออพี่เอก็จะตอบว่าอยู่บ้านเฉยๆสิเธอเดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอเองอย่างนี้ใช่ไหมแต่สามีคนนี้ตอบมาว่าให้เราเลี้ยงไก่สวยงาม
เออใช่
เริ่มเลยค่ะพอได้ไอเดียใช่ไหมคะซื้อมาหกตัว ผู้สองเมียสี่โอ้โหตัวผู้นี่คือเพลินเลยอ่ะ
ชอบสองตัวนี้
มีสองตัวน่ะ แล้วตัวเมียมีตั้งสี่นะ
เพลินมาก
อืมตัวผู้เพลินมากเลย
แต่จะเหนื่อยหน่อย
อืม featuring กันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้ชม คือแอบเป็นห่วงตัวผู้ แอบเป็นห่วงตัวผู้สองตัวจะไปรับมือไหวยังไงล่ะชยา
ๆไม่ไหวก็ต้องไหวอะ
ตัวเมียตัวเมียทั้งสี่ตัวนะคะแล้วซื้อมา
มาเหอะมาเลี้ยงหน้าเข้ามาเลยมา
<laughs> ชายาเราใช้เป็นอะไรนอนแผ่ลาอยู่ที่โต๊ะเนี่ยเออเธอเหนื่อยแทนไก่เหรอ
เหนื่อยแทนไก่
อ่า คุณผู้ชม
นึกถึงแล้วมันก็คงมันก็คงแผ่ลามันก็ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ
เออ นะหูแต่ปั๊ม
ต้องทำหน้าที่อะ
ปั๊มลูกเก่งมากซื้อมานะพ่อพันธุ์ตัวละแปดร้อยปรากฏว่าเลี้ยงง่ายมากนะ
ใช่ น่ะ
คุณผู้ชมเลี้ยงง่ายจริงๆ นี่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 
มาแล้วมาแล้วออกแล้ว
มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาจากไข่
นี่ ไอ้ตัวพ่อก็บอกเนี่ยไม่เสียแรงที่เหนื่อยเลยเจอ้ลูกแล้ว
โอ นี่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 ฮะ มีน้ำยา
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มีน้ำยาเชื้อดี เชื้อดีนี่ออกมาสู่แล้วนะคะ
ใช่
สู่ดาวโลกนะคะ พอไก่เริ่มโตค่ะ นอกจากได้ไก่สวยงามแล้วเนี่ยเออยังได้ลูกไก่สวยงามเอาไปโพสต์ขายใน Facebook ปรากฏคุยคนสนใจ อันนี้เหมือนสารคดีสัตว์โลกแสนรักอะคุณ
<chuckles>
ออกมาจากไข่อย่างเงี้ย ไม่เคยเห็น นี่แล้ววิธีการเพาะของเขาทำอย่างนี้คุณ
เออ
เขาจดรายละเอียดเห็นไหม
เออ
โอ้รหัสอะไรของเขาเนี่ย เอสเค
เออ
โอ ไอ วันที่เท่าไหร่อะไรใดๆ
อ่า
อ่านรหัสก็ไม่ออก
อ่า
แต่รู้ว่าเดี๋ยวออกมาเป็นไก่สวยงามนะคะ
ครับ
พอไก่เริ่มโตค่ะ ก็ไปขายใน Facebook คนสนใจขอซื้อมากเรื่อยๆหลายคนก็ศึกษาอย่างจริงจังนะคะ
อืม อืม
ได้ไข่มาก็เอาไปเข้าตู้อบโพสต์ขายอย่าไปกินนะคุณ
อืม
เสียของเขาจะออกมาสวยมากเลย คุณกินไปปุ๊บลงท้องไม่รู้เลยสวยหรือเปล่า
อืมแต่สวยอยู่ในท้อง
นะคะ อ๋อ เออไม่ไม่ดีไม่ดีอันนี้หุยไหมฮะน้องอุ้มอย่างแบบว่า
สวยเนาะ
รักไก่นะคะคือลูกค้าจองหมดตั้งแต่ยังไม่ฟักเป็นตัวเลยอ่ะคือเห็นแค่ไข่คนก็จองแล้วอะข้างในเป็นยังไงคือไม่รู้นะไปลุ้นเอามันก็สนุกดีนะ
อืม อืม เออ
จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะอ๋อคุณผู้ชมแต่สายพันธุ์ขายดีนี่คือชื่อว่าซิลกี้นะคะปัจจุบันคนเลี้ยงไก่สวยงามมีรายได้เป็นกอบเป็นกำอยากเลี้ยงบ้างเลยคุณผู้ชมสนใจติดต่อ Facebook ได้ณัฐนิชาเอสขวัญใจแอบสงสัยนามสกุลนิดนึงเอสขวัญใจนะคะเป็นนามสกุลหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เอาเป็นว่าเขาขายไก่สวยงามเดี๋ยวฉันอยากจะติดต่อไปนะเอาพันธุ์แบบว่าน่ารักน่ารักขาวๆขนปุยปุย
ไอตัวเมื่อกี้นะสองตัวแรกนะปุยปุยมันน่ารักมากเลยนะ
นะเนาะ น่ารัก
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง